องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี บริบทพื้นที่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดเป็นที่ราบลุ่มสองฝั่งแม่น้ำ โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านใจกลางจังหวัด ในเขตอำเภอเมืองปทุมธานีและอำเภอสามโคก ทำให้พื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือฝั่งตะวันตกของจังหวัดหรือฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่พื้นที่ในอำเภอลาดหลุมแก้ว และบางพื้นที่ของอำเภอเมืองปทุมธานีและอำเภอสามโคก ฝั่งตะวันออกของจังหวัดหรือบนฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่อำเภอเมืองปทุมธานี อำเภอธัญบุรี อำเภอคลองหลวง อำเภอลำลูกกา และบางส่วนของอำเภอสามโคก ศาสนา การนับถือศาสนาประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีนับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ที่นับถือ รองลงมาเป็นศาสนาอิสลามร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด และศาสนาคริสต์ร้อยละ หนึ่งจุดสอง ในปี สองห้าหกสาม จังหวัดปทุมธานี มีศาสนสถานประกอบไปด้วย วัดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แห่ง สำนักสงฆ์สองแห่ง โบสถ์คริสต์ สามสิบเก้า แห่ง มัสยิด สามสิบ แห่ง ตัวอย่างศาสนา หนึ่ง มัสยิดเจริญอิสลามตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และ สอง วัดอัมพุวราราม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านงิ้ว ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี โดยมีพระครูวิสุทธิกิตติคุณ หรือหลวงพ่อสมชายกิตติสาโล เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ความเป็นมาของมัสยิดเจริญอิสลาม ประมาณก่อนปี สองสี่ห้าแปด ได้มีการ มีการประชา ได้มีประชาชนมุสลิมอพยพมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานคร โดยมีบุคคลสามท่านเป็นผู้นำคือ โตกีซอและ มาจากกรุงเทพมหานคร สอง โตกีชมมาลี มาจากพระนครศรีอยุธยา สาม โตกีลีแสงวงศา มาจากฉะเชิงเทราได้พาลูกหลานมาเช่าที่ของหม่อมประภัสสรเกษมศรีณอยุธยา อาศัยอยู่ทำนา ส่วนโตกีซอและและครอบครัวไม่ได้ทำนา แต่ทำการค้าขายวัสดุก่อสร้าง เช่น ไม้ลวกจากตะปู เป็นต้น ได้ปรึกษาบรรดาชาวบ้านในเรื่องการสร้างมัสยิด โดยไปเรียนขออนุญาตหม่อมประภัสสรโดยขออนุญาตปลูกสร้างที่ปากคลองสองใกล้คลองระพีพัฒน์เขตติดต่อกับอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นศูนย์ของพื้นที่ที่ชาวบ้านมาทำนา ตัวมัสยิด พื้นเป็นไม้ลวก ฝามุงด้วยจาก โดยโตกีซอและกับชาวบ้านช่วยกันบริจาคเงิน วัสดุก่อสร้างและกำลังกาย สร้างจนแล้วเสร็จ และได้ประชุมตั้งชื่อกันว่ามัสยิดเจริญอิสลาม ตัวอย่างประเพณีของอิสลาม ประเพณีอาซูรอ อาซูรอแปลว่าวันที่สิบเป็นเป็นวันไหว้อาลัยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นต่ออิหม่ามฮุนเซนบิน เนื่องจากสงครามโลกสงครามโลก เนื่องจากสงครามโลกอาทิอบในอิรัก เมื่อวันที่สิบ มุฮัรรอม ฮิต ฮิตเลาะศักราช หกสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคริสต์ศักราช หกแปดสิบ มุสลิมในประเทศไทยมีการทำอาหารชนิดหนึ่งเรียกว่าบุโรอาซูรอ มีส่วนผสมคือ ข้าว มะพร้าว น้ำตาล กล้วย ผลไม้ และวัตถุดิบต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมาแล้วผสมลงกระทะ และช่วยกันกวนคนละไม้คนละมือ จนกระทั่งทุกอย่างกลายเป็นเนื้อเดียวกัน รสชาติจะมีรสหวาน ตัดเค็มนิดหน่อย เอาไว้กินวันต่อไปก็จะมีรสชาติอร่อยไปอีกแบบ ผู้รู้เรียกว่าประเพณีการกวนขนม วันนี้ว่า ขนมอัลลอซู ว่าคือขนมอาซูลอ รูปบรรยากาศก็จะเป็นรูปขณะที่ชาวบ้านกำลังกวนกันอยู่ และกำลังนำลงถาดพร้อมกัน ความเป็นมาของวัดอัมพุราราม วัดอัมพุรารามเดิมชื่อ วัดอัมพรัมสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โดยชาวรามันที่มาช่วยรบในสมัยสงครามเก้าทัพ ชาวรามันได้สร้างวัดนี้ขึ้นพร้อมกับอีกหลายวัด ทั้งในเขตจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานี ข้อมูลจากกรมศาสนาระบุว่า ตั้งวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองสี่ศูนย์ศูนย์ ได้รับพระราชทาน วิสุงคามวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า สองพันสี่ร้อยสิบแปด และในปี พศ สองห้าสามแปด นับว่าเป็นการปรับปรุงและพัฒนาวัดครั้งใหม่ ในสมัยหลวงพ่อเสริม ด้วยการบูรณะซ่อมแซมของเก่า ก่อสร้างของใหม่ โดยเฉพาะอุโบสถเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองกิติราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เป็นรูปแบบทรงไทยจตุรมุขสองชั้น ภายในมีพระพุทธชินราชจำลองประดิษฐานอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดคือ พระพุทธรูปหลวงพ่อโต ขนาดหน้าตัก สี่สิบเก้า นิ้ว ปางมารวิชัย ประดิษฐานภายในวิหารหลังเล็ก ภายในวัดยังมีพญาเจง ประเพณีของศาสนาพุทธ ประเพณีตักบาตรพระร้อยทางน้ำ จังหวัดปทุมธานี ประเพณีตักบาตรพระร้อยกระทำกันในเทศกาลวันออกพรรษา ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นต้นไป การตักบาตรพระร้อยนี้ทางวัดที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งจะตกลงกำหนดแบ่งกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อไม่ให้ตรงกัน เพราะถ้าตรงกันจำนวนพระที่มารับบาตรจะไม่ถึงร้อย และต้องการให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย รับรู้กำหนดเวลาจะได้เตรียมอาหารหวานคาวไว้ทำบุญตักบาตรกันให้ถูกต้องด้วยประเพณีของชาวไทยเชื้อสายมอญโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมีอยู่ไม่น้อยและยังคงอนุรักษ์สืบต่อกันมาอย่างเคร่งครัดและยังคงอนุรักษ์สืบต่อกันมาอย่างเคร่งครัดจนถึงรุ่นปัจจุบัน อันนี้เป็นบรรยากาศในงานตักบาตรทางน้ำของจังหวัดปทุมธานีนะคะ การส่งเสริมวัฒนธรรม การสร้างศาสนสถานให้ชาวบ้านแต่ละศาสนาได้เข้าประกอบพิธีกรรมต่างๆตามศาสนาของตนที่กำหนดไว้ ไม่ว่าจะเป็นไทย มอญ คริสต์ อิสลาม เป็นต้น พร้อมให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมหรืองบประมาณเป็นต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ